อำเภอบางปะกงต้องเห็นร้านนี้แน่นอน แลนด์มาร์คสำคัญมีต้นหูกวางอยู่ประมาณ 3 ต้น กับร้านปลากัด BPK เป็นร้านปลากัดแบบเปิดโล่งโทนสีดำเห็นตัวปลาได้ชัดเจนนะครับคุณผู้ชม บรรยากาศนี้ร่มรื่นมากๆเลยนะครับ ผมไปมาเมื่อวันหยุด โดยพี่เจ้าของร้านแนะนำดีนะครับสำหรับคนที่จะมาซื้อปลา สำหรับคนที่ชอบปลากัดป่า ไม่ว่าจะเป็นปลากัดอีสาน อีสานทรงเครื่อง ปลากัดมหาชัย ปลากัดใต้วงแดง รวมถึงปลากัดหม้ออินโด ทางร้านนี้ก็มีปลาสำหรับพร้อมกัดเหมือนกันนะครับ หรือจะเป็นปลาหม้อที่เราจะนำไปฟอร์มต่อเลี้ยงกัดก็มีนะครับ จากที่ผมได้สอบถามพี่เจ้าของร้านนะครับ ร้านนี้เปิดทุกวันนะครับ แต่จะเปิดสายๆหน่อยสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบปลากัดสวยงามปลากัดแฟนซีทางร้านก็มีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลากัดฮาล์ฟมูนหรือว่าปลากัดแคนดี้หูช้าง หางสั้นหางยาวก็มีนะครับผม สำหรับท่านใดที่ซื้อปลาไปแล้ว แล้วยังไม่มีภาชนะสำหรับเลี้ยงปลาทางร้านของพี่เขาก็มีโหลปลาจำหน่ายนะครับ รวมถึงอาหารสำหรับให้ปลาก็มีเหมือนกัน มาถึงหมายดีขนาดนี้วันนี้ผมก็จัดไปหนึ่งตัวคุณผู้ชมอยากรู้หรือเปล่าว่าผมจัดสายพันธุ์ไหนไป มารอติดตามชมในคลิปต่อไปได้เลยนะครับ ก่อนกลับวันนี้นะครับ ผมก็เก็บใบหูกวางจากทางร้านของพี่เขาไปนะครับ